มาต่อกันที่ข่าวของหนุ่มหล่อคนนี้หนุ่มมิวศุภศิษฏ์นั่นเองนะครับที่ออกมาบอกว่าตอนนี้ไม่โสดแล้วนะฮะหลังจากที่โดนจับตามองเรื่องสถานะมาอย่างนานเลยทีเดียวแล้วบอกด้วยนะครับว่าครอบครัวเนี่ยไฟเขียวเรียบร้อยแล้วแหละครับ เรียกว่าก่อนหน้านี้นะครับนักแสดงหนุ่มมิวศุภศิษฏ์โดนจับตามองเรื่องหัวใจมาตลอดล่าสุดเลยนะฮะลั่นชัดว่าสถานะตอนนี้ไม่โสดแล้วครับยอมรับนะครับว่าเขินควงตุลย์ภากรถ่ายแบบคู่ครั้งแรกพร้อมกับเผยว่าดีใจครับครอบครัวไฟเขียวเปิดใจในเรื่องความรักแล้วก็เอ็นดูอีกฝ่ายเป็นเหมือนลูกอีกคนนึง แต่ยังอึกอักนะครับว่าเป็นการเปิดตัวหรือเปล่าถ้าเกิดทุกคนจิ้นตนก็ดีใจแล้วล่ะครับ
เป็นครั้งแรกเลยครับผมที่ได้มีโอกาสมาถ่ายด้วยกันก็ทั้งมามาทั้งป๊าป๊าเลยครับเขาก็น่ารักไม่ว่าเราจะชอบใครอะไรยังไงเรามีความสุขป๊าป๊ามาเขาก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน
แล้วเขารับเป็นลูกชายอีกคนหรือยังคะ
ก็รับหลายคนได้ไหม
สรุปโสดไม่โสด
ก็ไม่โสดไม่โสดก็เคยบอกไปแล้วไม่โสด